ครับก็กราบสวัสดีนะครับชาว CryptoCars วันนี้วันที่ 10 เนาะวันนี้ก็ จะเป็นวันแรกนะครับที่กลุ่มที่ได้ whitelist ในการเล่นทดสอบบนมือถือเนาะก็เขาก็จะเปิดให้เล่นแล้วแหละบนมือถือนะครับเขาก็จะ test กันอยู่ประมาณ 4-5 วันเนาะ ส่วนคนทั่วไปก็จะได้เล่น หลังจากวันที่ 16 นะครับวันที่ 16 จะได้เริ่มเล่นกันละ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวเกมมันจะออกมาลักษณะไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เขา เผยออกมานะครับ ก็ ผมแอบผิดหวังนิดนึงนะครับเกมมันค่อนข้างที่จะโบราณอ่ะมันดูแบบภาพมันแบบโบราณเกินไปนะครับอันนี้มันปี 2021 แล้วเนาะ ก็ ดูสิมันแปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้โอกาสทีมงานเขาพัฒนา โอเคอันนี้ก็เป็นอย่างแรกนะครับที่ เดี๋ยวเราต้องรอดูว่ามันจะออกมาตาม demo ที่เขาเผยรูปแบบเกมหรือเปล่านะ ทีนี้เรามาดูข่าวที่เขาประกาศแจ้งเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตอนนี้ pool นะครับในการ stake เหรียญเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิม pool หนึ่งนี้ 750,000นะครับเพิ่มเป็น1 ล้าน CCAR นะครับก็คือ ใครที่ อยากจะ stake เหรียญก็ลองไป stake นะครับแล้วก็ pool ที่2เนี่ยเพิ่มจาก1ล้านไป2ล้าน CCAR นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เขาประกาศนะครับเมื่อวานแล้วแหละนะครับเขาประกาศเกี่ยวกับเรื่องของป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็มีการปิดไอ้เจ้าตัวกล่องสุ่มนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ ประกาศกล่องสุ่มปิดไปนะครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รถมีจำนวนจำกัดแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังไม่มี plan ว่าเขาจะเปิดขายรถอีกเมื่อไหร่นะครับอีกน่าจะอีกนานนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับตอนนี้ต้องมีป้ายทะเบียนทุกคันนะครับใครไม่มีป้ายทะเบียนนี่คือคุณต้องกดไอ้ตัวปุ่มนะครับมันจะมีให้ลงทะเบียนตัวป้ายทะเบียนอยู่เราก็จะเสียอยู่ที่10 CCAR นะครับต่อ1คัน ถ้าคุณไม่มีนะคุณจะกดเล่นแต่ละวันไม่ได้แล้วคุณจะเอารถไปขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในตลาดทุกคันนะครับก็ต้องมีป้ายทะเบียนแล้วนะครับนี่เราจะสังเกตเห็นว่าทุกคันมีป้ายทะเบียนหมด นะครับ และก็เรามาดูราคานะครับหลังจากที่ตัวเกม เอากล่องสุ่มออกไปแล้วนะครับรถมีจำนวนจำกัดแล้วผู้เล่นใหม่อยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า demand พอมันเพิ่มขึ้นนะครับ รถมันมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะขึ้นสูงนะครับตอนนี้ต่ำสุดนี่คือ700 CCAR นะครับเราก็จะมาดูกันว่า700 CCAR เท่าไหร่1คันเกือบจะ 9,000 บาทแล้วนะครับหลังจากที่ 2-3 วันก่อนอ่ะ ที่ผมทำคลิปลงไปตอนนั้นก็จะประมาณ 6,800 บาทหรือ 7,000 ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ราคาเพิ่มขึ้นมาต่อคันก็ตก เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1,000 2,000 อ่ะนะครับ 1,800 ถึง 2,000 เลยนะครับ ก็ ผมคิดว่าราคามันน่าจะขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คนอยากเล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปตัวรายได้นะครับ ของผมนะ อ่ะสรุปรายได้ของผม ก็ วันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อันนี้ผมทำเป็นไฟล์ใส่ Notepad ไว้แล้วนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้ผมเล่นได้ทั้งหมดนี้เท่านี้นะครับ 235 นะครับ 4 คา เมื่อวานได้แค่ 202 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ 235.5 นะครับ วันนี้รายได้ของผม 2,970 บาทนะครับ เกือบ 3,000 นะ ก็จะมีคันที่ 6 นะครับ คันที่ 6 เนี่ยแย่สุด คันอื่นนี่คือเกินทะลุ 20 หมดนะครับ มีคันที่ 6 นี่ก็คือแบบเสียวมากนะครับ เสียวในที่นี้คือแบบ 2 รอบแรกนี่คือได้อันดับ 4 นะครับ จะเห็นได้ว่าแบบ ไม่ใช่ 2 รอบแรกดิ 2 รอบสุดท้ายนะมันได้อันดับ 4 แต่ก็เปิดมาสวยนะ เปิดมาที่ 1 นะครับ เปิดมาที่ 2 แล้วก็มาที่ 4 ที่ 4 2 รอบติดนะครับ ก็เลยได้น้อยนะ ก็เลยได้แค่นี้นะ 17.5 อ่ะ ก็เดี๋ยวลองเฉลี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเฉลี่ยดูนะว่า 2 วันอ่ะ มันจะ เท่าไหร่นะครับ 202 บวก 235.5 นะครับ หาร 2 นะครับ เฉลี่ยก็ตกวันละ 218 4 คานะครับ 218.75 นะครับ ก็หาเงินได้ประมาณวันละประมาณ 2,700 นะ ณ ตอนนี้สำหรับ 9 คันนะครับ แล้วถ้าสมมุติเอามาหาร 9 นะ หาร 9 ก็ตกวันละต่อคันนะ ถ้าใครเล่นคันเดียวอ่ะ ก็ประมาณวันละ 24 ประมาณวันละ 300 นะครับ เท่าค่าแรงขั้นต่ำเลย นะครับ วันละ 300 บาท โดยประมาณนะครับสำหรับ 1 คันเนาะ 1 คันตอนนี้ก็ลงทุน 8,700 นะครับ 8757 8757 เนาะ หาร 300 ก็ ประมาณเดือนหนึ่งคืนทุนเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอก ถูกไหม ไม่ต้องแบบ 29 วันคืนทุนหรอก ถ้าสมมติคุณมาเล่นสักครึ่งเดือนอย่างเงี้ย ครึ่งเดือนเสร็จปุ๊บ แล้วคุณก็เอารถไปขายนะครับ คุณก็จะได้ ต้นทุนคืนมา แต่ว่าตอนที่ขายเนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับ มันจะบอกอยู่ว่า อย่างเช่นคุณจะขาย 700 อย่างเงี้ย มันจะบอกเลยว่าคุณจะได้คืนมา 612 นะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าขาย 700 ได้ 700 เต็มนะครับ มันจะหักภาษีด้วยนะครับ ก็มาลองคำนวณดูนะ ใครจะขาย 700 800 เนี่ย ลองมาคำนวณดูมันจะได้คืนมาเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมอ่านตัว AMA มันมีคนเขาไปสรุปของวันที่ 6 นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ วันที่ 6 วันที่ 6 นี่นะครับ สรุป AMA ของวันที่ 6 ก็คือ 4 วันที่แล้วนะครับ เขาก็สรุปมาว่าประเทศสถิตินะครับ ของประเทศไทยเนี่ย เป็น user อันดับ1นะครับ ของเกม Crypto Car เลยนะครับ จากทั้งหมด 70,000 กว่าคนทั่วโลกเนาะ ก็ตอนนี้คาดว่าสัปดาห์หน้าผู้เล่นจะแตะ 100,000 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวเลขตัวเนี้ยมันนับมาจากทุกคนที่เชื่อมกระเป๋าเนาะ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากคนที่ได้ไปรับ AirDrop มานะครับ แล้วก็สนใจที่จะเข้ามาดูตัวเกม อันนั้นมันก็จะนับเป็น user หมดเลย แต่ทีนี้บางคนก็จะไม่มีรถใช่ไหมเพราะบางคนยังไม่ได้ลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจำนวนเนี่ย ตอนเนี้ยบางส่วนยังไม่ได้ซื้อรถนะครับทำให้จำนวนรถมันน้อยกว่าผู้เล่นนะครับ ก็คือดูอย่างสถิติด้านหน้านะครับ รถมันมีแค่60,000นะครับ แต่ player มันมี79,000แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เขาจะเน้นทำการตลาดในประเทศไทยกับฟิลิปปินส์ ก็กิจกรรม AirDrop ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ไปจนถึงวันที่ 20 นะครับ ก็ AirDrop กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะแปะไว้ AirDrop ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณได้เหรียญ C คาฟรีนะครับ 10 เหรียญ แล้วก็ถ้าคุณเอาลิงก์ของคุณเนี่ยไปแนะนำคนอื่นน่ะ คุณก็จะได้อีกนะครับ คนละ3 C คานะครับ ได้เรื่อยๆนะ แต่เงื่อนไขวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ย คุณลองไปอ่านดูนะครับ มันจะทำใน Telegram นี่แหละ ก็ให้กรอกข้อมูลนะครับ พวก Facebook พวก Discord พวก Twitter อะไรพวกเนี้ยนะครับทำง่ายๆนะ ไม่ได้ยาก ทีนี้ส่วนเรื่องของการ test แอปตอนเนี้ยเขาก็อย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปเนาะวันที่ 16 เนี่ย ทุกคนก็จะน่าจะได้เล่นกันละนะครับ ตอนนี้เขาก็จะให้พวกที่ได้ whitelist ไปทดสอบกันก่อน 3-5 วันนะครับ แล้วเขาก็จะมาดูว่ามีบั๊กมีอะไรหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรื่องของตัวอู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Car Workshop ที่เขาบอกว่า coming soon in September เนี่ย อันนี้ก็ เขาบอกว่าเขาจะ ขายนะครับ ทั้งหมด 1,000 แต่ว่าราคาอะไรยังไม่บอกไม่กำหนดนะครับ และก็ตอนนี้ แต่ว่าจะเริ่มขายแน่ๆนะครับ เดือนนี้แหละ มีแน่ๆ เร็วๆนี้รอติดตามนะครับ ขายอู่ แต่ว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้รอติดตามนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเข้ากระดานเทรดหลักแล้วนะครับ ก็คือเขาจะไปเข้าที่Gate.io กับ MEXC เนาะ ปัจจุบันมันน่าจะเป็น MEXC นะ Exchange เนี่ย MEXC ส่วน Binance เนี่ยก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่แน่นะครับว่าจะยังไงนะครับ ตอนนี้ Pool Reward ก็เขาก็มีการเพิ่มเนาะยังสมดุลอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทีมงานเขาอยากพัฒนาเกมให้สนุก แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ เพื่อให้คนเล่นรู้สึกสนุกด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เอาเข้ามาทำเงินเนาะ โดยทีมงานสามารถ จะพยายามให้เหรียญราคานิ่งที่สุดเนาะ โดยที่ตอนนี้ราคาเหรียญเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า BTC มันร่วง แต่ว่า C คาก็แทบไม่ได้รับผลกระทบนะครับ แล้วก็ตอนนี้การถอนเหรียญเนี่ยจะถอนได้ทุกๆ 48 ชั่วโมง จะช่วยไม่ให้คนเทขายมากเกินไปนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ ทุกคันจะต้องมีป้ายทะเบียนเนาะก็อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ ค่าป้ายก็คือ 10 C คาในอนาคตเขาจะทำทุกอย่างนะครับ ให้มันเป็น NFT แล้วก็ออกไป อยู่บน chain BSC นะครับ ตอนนี้มันอยู่บน Big Chain DB นะครับ โดยที่ ข้อดีของที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่เสียค่าแก๊สเลย ถูกไหมฮะ เพราะมันรันอยู่บนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติข้ามออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะ ข้อดีก็คือ 1 คุณจะสามารถโอนรถไปที่กระเป๋าอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่เกมอื่นเขาทำกันได้นะ อย่างเช่นบางคนเล่นเล่น2 ID อย่างเงี้ยอยากเอารถมารวมกอง ID เดียวอย่างเงี้ย ก็อนาคตจะทำได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้ามันไปอยู่ข้างนอกอ่ะ มันไม่ได้อยู่บน chain เนี่ย นะครับ มันจะเสียค่าแก๊สนะครับ ถ้าไปรันอยู่บน BSC อ่ะ มันจะเสียค่าแก๊สนะ เวลาคุณกดเล่นกดอะไรหนึ่งครั้งอ่ะมันจะเสียค่าแก๊ส แต่ว่าทีมงานเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้เสียค่าแก๊สมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างนะ ก็รอติดตามแล้วกันว่าเกมมันจะไปทิศทางไหน แล้วก็เขาจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ทิ้งท้ายผมแนะนำว่าให้ไปกด รับ AirDrop กันด้วยนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเล่นใหม่นี่ก็ลองคำนวณนะครับ ลองหาจังหวะดีๆ รถมันอาจจะมีราคาถูกโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ซื้อเหรียญเก็บไว้แล้วก็รอนะครับ รอมาซื้อรถเพื่อจะเล่น สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม